ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนอ่ะ การทำตัวเต็มใหม่เนาะแบบว่า build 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 ไฟล์เต็มใหม่นะครับ เวลาที่เราที่เรา build rs build นะครับ มันจะไล่ไล่อ่านไฟล์ไปทีละไฟล์เนาะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ มันเวลาเรากดนะครับ มันก็คือว่ามันจะไล่อ่านไฟล์ลงไปจน จนครบใช่ป่ะ อันนี้เดี๋ยวรอมันสักครู่เนาะ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แบบ พอมันอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติเวลาเราทำตัวเต็มเสร็จปุ๊บ มันก็จะอ่านไปนะครับ แล้วแต่ว่าถ้าเราอัพไฟล์ใหม่ใช่ป่ะ เป็นพวกไอเทม อัพไปเสร็จปั๊บ ก็คล้ายๆว่าเวลาเรากด rs นะครับ เรากด rs build นะครับ มันจะ build เร็ว build เร็วไป เอ่อ ก็คือว่าไฟล์ patch เดิมครับ มันจะอ่านเร็วนะครับ เดี๋ยวผม ต้องรอมันในนี่เนาะ เพราะว่าผมก็อธิบาย ถ้าไม่มีไอ้นี่มันจะไม่เข้าใจนะครับ ก็คือมันกำลังอ่านไฟล์อยู่นะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ก็คือว่ามันจะบิวเร็วมากนะครับ ทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตเนาะ อันนี้ เพราะว่ามันเป็นไฟล์เดิมนะครับ มันก็จะอ่านจนถึง ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าพออ่านถึง ห้าหมื่นสามพัน เสร็จปุ๊บ หลังจากเนี่ยเราอัพไฟล์ใหม่ไปใช่ปะมันก็จะไปอ่านไฟล์ไฟล์ใหม่ที่เราอัพอะแล้วทีนี้มันจะไม่เร็วแบบนี้นะครับ มันจะช้าแล้วก็ มันทำให้ไดร์ไดร์ที่เก็บข้อมูลเราอะครับ มันเต็มเร็วมากครับ ถ้าสมมุติเราอัพไป สองสามพัน ใช่ปะ ก็คือมันจะเต็มเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อันนี้ นี่นะครับ มันจะอ่าน มันเป็นเหมือนแบบไฟล์อ่านอ่านมาใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราบิว ถ้าสมมุติของเรามัน สามสี่ แสนใช่ปะมันก็บวกบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ ทำให้เอ่อไดร์ที่เราเก็บข้อมูลอ่ะ มันจะเต็มเร็วนะครับ ก็วิธีง่ายๆก็คือ ในการทำตัวเต็มใหม่นะครับ ถ้ามันไฟล์ไฟล์เกินปกติน่าจะเกิน สองแสนห้าหมื่น ผมก็บิวทำตัวเต็มใหม่แล้วนะ ก็คือ กด ลบออกทั้งหมดนะครับ วิธีง่ายๆนะ อันนี้กดลบออกเลยนะครับ กดลบออกไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ให้เรามาที่ไฟล์ bin เราเนาะ มาที่ build นะครับ แล้วก็มาที่ rs build เนาะ แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องไปปรับแก้อะไรนะครับ มา มาดูแค่บรรทัดนี้นะ เราก็ปิดนะครับ ปิดไอ้ตัวนี้เนาะ ปิดไอ้ตัวนี้ไว้ นี่นะครับ ปิดเสร็จปุ๊บ แล้วก็มากด build นะครับ มันก็จะเป็นการอ่านไฟล์ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วทีนี้หลังจาก build เสร็จนะครับ ก็ให้มาที่โฟลเดอร์เดิมนะ เอาลบออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวก็รอมัน build เสร็จแล้วกัน เดี๋ยวผมมา ตัดไปช่วงมัน build เสร็จแล้วกันเนาะ เอาครับ ก็ตัดมาในตอนที่มัน build อ่านไฟล์ใหม่เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะได้ไฟล์ใหม่ มันก็จะใช้เวลา build ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ แล้วแต่เครื่องเซิร์ฟนะครับ บางเครื่องก็แค่ สามสิบ นาทีเนาะ ก็ให้เราเอ่อมองหา นี่ครับ หลัง หลัง เอ่อ slash นี่เนาะ มันจะเขียนว่า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เราก็ ก๊อปแค่นี้นะครับ ดูดีนะครับก๊อปแค่หลังตัวเลขสุดท้ายนะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ มาวางตรงนี้นะ นี่แล้วก็ลบลบไอตัวปิดออกนะ แค่นี้นะครับ ก็รอบต่อไปมันก็จะบิวเร็วนะครับ ก็คือการทำตัวเต็มใหม่นะ ก็ การทำตัวเกมใหม่นะครับ patch ใหม่เนาะแต่ว่ามันก็อัปเดตเหมือนเดิมแหละ ก็คือว่ามันก็จะอัปเดตตัวไฟล์ patch ที่มันอยู่ในนี้เหมือนเดิมนะที่มันเรียกใช้นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดูก็ได้นะเอ้ยมันไม่บิวนี่หว่า มันต้องแก้ไขไฟล์ก่อนนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ